สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนทำ transition แบบง่ายๆ ตามตัวอย่างนี้นะครับ การทำ transition แบบนี้จะมีเงื่อนไขอยู่นิดหนึ่ง คือตัว footage ที่อยู่ติดกันเนี่ยในวิดีโอควรจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เป็นสีเดียวกันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ใน footage ที่ 2 ในตัววิดีโอจะมีสีน้ำทะเลเป็นสีเดียวกันแบบนี้ เหตุผลที่ต้องมีพื้นที่ที่เป็นสีเดียวกันแบบนี้ ก็เพราะว่าตอนที่เราตัดส่วนนี้ออกเนี่ยจะทำได้ง่าย โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วก็มาดูวิธีการทำกันเลยครับ ให้เราตัด footage ที่ 2 ที่อยู่ติดกันนี้ออกมาเป็น 2 วินาทีครับ เพื่อมาทำเป็น transition จากนั้นก็ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งตรงไฟล์ที่เราตัดเนี่ยนะครับ เข้ามาแล้วให้เราอยู่ในโหมดเมนู Color and Effects นี่นะครับ จากนั้นก็แตะที่เมนูที่ 2 ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ แล้วก็เลือก Blue Screen Keys ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าฉากสีฟ้าที่เป็นสีน้ำทะเลเนี่ยถูกตัดออก เราก็มาปรับที่แถบเมนู 3 แถบตรงนี้ เพื่อดึงส่วนที่เราไม่ต้องการลบเนี่ยกลับมา ตรงนี้ก็ค่อยๆ ปรับให้ตรงกับที่เราต้องการมากที่สุด ได้แล้วก็ออกไปที่ไทม์ไลน์ได้เลย ขั้นตอนต่อมาให้เรา Copy Layer นี้ครับ แตะเครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ลากตัว Copy เนี่ยนะครับ มาวางต่อกันเลย จากนั้น Double Tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่ง เข้ามาแล้วให้เราลบตัว Chroma Key ครับ ตรงนี้ทิ้งไปได้เลย แตะรูปถังขยะตรงนี้ครับ แล้วก็กลับออกไปที่ไทม์ไลน์ครับ ต่อมาให้เราลากไฟล์ที่ตัดขึ้นมาวางซ้อนไว้ด้านบน ของท้าย footage แรกแบบนี้ครับ ให้ท้าย footage ทั้งสองตรงกันนะครับ เสร็จแล้วลากไฟล์ที่ 2 ที่ Copy ขึ้นมาวางซ้อนทับด้านบนอีกที จากนั้นก็ตัดไฟล์ด้านบนนี้ทิ้งออกไป 20 เฟรมครับ ตัดแล้วก็ลบส่วนหน้านี้ทิ้งไปได้เลยครับ เสร็จแล้วถ้าเราลองแตะเล่นดูเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาให้เราไปที่เมนู Transition ที่อยู่ด้านบนซ้ายมือ เลือก Transition นี้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนหา Transition ที่ชื่อว่า Slide Up มันจะอยู่ตรงหัวข้อสไลด์นี่นะครับ ลองเลื่อนหาดูครับ นี่ครับ เจอแล้วก็แตะจิ้มค้างนะครับ แล้วก็ลากลงมาวางไว้ที่ไฟล์แรกแบบนี้ได้เลย วางทับไปเลยครับตรงส่วนหน้าของคลิป ต่อมาก็ลาก transition ที่ชื่อว่า dip เนี่ยนะครับ ลงมาวางที่ไฟล์ copy เหมือนกันเลยครับแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ลองแตะเล่นดูได้เลย โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในการสอนทำ transition แบบง่ายๆนะครับ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับวิดีโอของเรานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้แอป LumaFusion ในการตัดต่อสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ